ไพ่ห้าใบนะคะ หลังจากที่มี่จะหยิบขึ้นมานี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ นี่คือดวงของคุณค่ะ ถ้าใช่อยู่ฝั่ง ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ นี่คือไพ่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ใบค่ะ ซึ่งมี่เองนะคะ ก็รับคำทำนายนี้เหมือนกันนะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเจ้ากรรมนายเวรอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ผ่านไพ่สำรับนี้นะคะ บอกเลยว่าคนที่มาเจอคลิปนี้พลังงานของคุณนะคะ อยู่ฝั่งนะคะอ่าขอให้โชคดีนะคะ ส่วนใครที่เจอกันแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่า เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหรือคำอวยพรของคุณ หรือสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้รับทราบมีเรื่องอะไรบ้าง โอ้โห ใบแรกมี่บอกเลยค่ะ ใครที่ทำบุญก่อนหน้านี้นะคะ เป็นช่วงกฐินนะคะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผลบุญผลกุศลที่คุณทำมานะคะ ส่งถึงนะคะ เจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ บรรพบุรุษนะคะ บุญที่คุณทำนะคะ ได้ทุกคนทุกท่านทุกตัวทุกตนเลยนะคะ บุญส่งถึงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นบุญนี้จะหนุนนำให้คุณนะคะ ไปเจอเส้นทางที่ดีค่ะ ไปเจอเรื่องราวที่ดีค่ะนะคะ อะไรที่มันแย่ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ รับรู้รับทราบนะคะ ให้อภัยนะคะ บอกเลยว่าบุญส่งถึงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ แต่คุณเองเป็นคนที่ทำอะไรแล้วยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ จะทำก็ไม่ทำจะเริ่มก็ไม่เริ่มนะคะ เพราะฉะนั้นทำได้เลยค่ะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาเปิดทางให้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่อยากจะสื่อสารกับคุณคือนะคะ อยากทำอะไรลงมือทำได้เลย ใช้ความมั่นใจของตัวเองนะคะ บวกกับสิ่งที่มองไม่เห็นเดี๋ยวจะช่วยคุณเองนะนะคะ อยากทำอะไรในช่วงนี้นะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ เป็นคนจริงๆอย่างที่บอกว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ผลบุญของคุณสิ่งที่คุณทำนะคะ จะหนุนนำให้คุณไปเจอแต่เรื่องราวดีๆ คนดีๆนะคะ ช่วงนี้นะ ให้มันปฏิบัตินะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระนะคะ สิ่งนี้นะคะจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ผลบุญผลกุศลเนี่ยมี่บอกเลยว่าคือเบื้องหลังของความสำเร็จถ้าใครเชื่อนะคะ ปฏิบัติในช่วงนี้นะคะ ก่อนถึงสิ้นปีเนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ถ้าไม่เชื่อไปลองทำดูก่อนนะคะ เพราะชีวิตมี่น่ะพลิกจากการสวดมนต์ค่ะพลิกจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เมื่อก่อนทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้มานะคะ ก็ขาดขาดนะคะ ไม่แบบไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่คล่องตัวแต่ตั้งแต่นะคะ มี่ทำมาแบบ เขาเรียกอะไรนะจริงจังนะคะ หรือปฏิบัติจริงจังนะคะทำสม่ำเสมอนะคะ สิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนามาแบบง่ายๆสบายๆนะคะ บอกเลยว่า นาทีทองอย่างที่บอกเห็นไหมขนลุกค่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะทุกคนอยากทำอะไรทำได้เลยค่ะไพ่สนับสนุนนะคะ เป็นช่วงที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เป็นช่วงที่หยิบจับอะไรนะคะ จะ สำเร็จนะคะ เกณฑ์ในการสำเร็จโอกาสในการสำเร็จสูงมาก เพราะฉะนั้น แค่ไม่มั่นใจเอง แค่ไม่เชื่อใจตัวเองเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นทำค่ะนะคะ เป็นช่วงที่ ขาขึ้น ทำเลยนะคะ บวกกับการนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ใครปรารถนาเงิน ใครปรารถนาโชคลาภนะคะ จะสำเร็จนะ บอกเลยค่ะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรคุณผ่านมันไปได้ ผ่านได้ค่ะนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีบุญบารมี เป็นคนที่ทำบุญทำทาน คุณผ่านเรื่องราวทุกเรื่องราวผ่านไปได้นะคะ แม้วันนี้มันจะแย่นะ พรุ่งนี้นะคะ มันอาจจะพลิกชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะไพ่ใบนี้บอกเลยค่ะว่าคุณนะคะ อยู่ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ปรับตัวเก่งนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรนะคะ คุณสามารถแก้ไขสถานการณ์นั้นๆได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ทั้งห้าใบนี้คือไพ่ดีทุกใบค่ะนะคะ คือคำอวยพรนะคะ คือสิ่งที่อยากจะสื่อกับคุณว่าไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้นะคะ ให้ลงมือทำให้ใช้ความมั่นใจฐานบุญของเรามีแล้วค่ะนะคะ ถ้าเชื่อ ถ้าเชื่อนะ ทุกอย่างจะหนุนนำนะคะ ให้คุณไปเจอแต่คนดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะ วันนี้ถ้าตัวคุณเองไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่มีใครช่วยคุณได้ แต่ถ้าคุณลงมือทำวันนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ท่านรู้ท่านเห็นแล้วคนข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนคนในครอบครัวนะคะ เมื่อเห็นความพยายามความตั้งใจของคุณแล้ว ทุกคนจะเข้ามาช่วยคุณเอง แต่วันนี้คุณต้องลุกออกมาลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างก่อน มีเป็นกำลังใจให้ใครที่เจอคลิปนี้ถ้าใช่นะคะคำทำนายของคุณ ถ้าใช่ดวงของคุณ รับคำทำนายแล้วขอให้โชคดีตลอดสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วย่างก้าวนะคะ ไปสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อย่างมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยถาวรค่ะ